เงินดิจิทัลเฟสสามใหม่ล่าสุดใครมี หก ข้อนี้ครบ ผ่านได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทชัวร์ ดูเลยคุณผ่านได้เงินไหม เงินดิจิทัลในเฟสที่สามครับมีการบอกมาอย่างชัดเจนครับว่าใครที่ผ่าน หก ข้อนี้ครบเนี่ยคุณจะผ่านและได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทชัวร์เลยนะครับโอเคมาดูกันครับ เริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่งครับคุณต้องเป็นคนสัญชาติไทยการเป็นคนสัญชาติไทยเนี่ยก็ง่ายๆครับเป็นประชาชนคนไทย ที่เกิดในเมืองไทยครับแล้วมีบัตรประชาชนคนไทยท่านเองก็คือสัญชาติไทยแล้วก็ให้หยิบบัตรประชาชนคุณขึ้นมาครับแล้วดูสัญชาติของคุณว่าเป็นสัญชาติไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นสัญชาติไทยคือคุณผ่านแน่นอนครับ นี่คือข้อที่ หนึ่ง ง่ายมากเลย ข้อที่สองครับคือคุณจะต้องเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน การที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกเลยครับว่าคุณจะได้เงินหรือเปล่าเพราะว่าคนที่ได้เงินจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับหากว่าชื่อคุณไม่อยู่ในทะเบียนบ้าน ในกรณีนี้ก็จะยังไม่ได้เงินนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านก็ไปถามครอบครัวของคุณนะครับหรือคนในบ้านของคุณเนี่ยแล้วเอาทะเบียนบ้านมาเปิดดู แม้แล้วมีชื่อของคุณอยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่าถ้ามีก็ผ่านครับนี่ข้อที่สอง ข้อที่สามครับคือต้องมีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี นะ ซึ่งในรอบตรงนี้นะครับรอบนี้เนี่ยคือจะต้องมีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีครับที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลผ่านทางแอปทางรัฐได้สำเร็จ คนที่อายุยังไม่ใช่ สิบหก ปีนะครับ หรือ ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็จะยังไม่ได้ดังนั้นกลุ่มนี้จะได้คือกลุ่มของวัยรุ่น วัยรุ่นวัยเรียนวัยรักนะครับ ใช่ไหม ก็การลงทะเบียนตรงนี้เนี่ยซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับตอนลงทะเบียนที่ประชาชนทั่วไปครับผ่านแอปทางรัฐซึ่งใครก็จะสามารถลงทะเบียนได้นะครับเพียงแต่ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปตอนตอนนั้น ตอนที่ลงทะเบียนเนี่ยมีการเปิดตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับหลายๆคนเนี่ยได้ทำการลงทะเบียนในรอบนั้น และข้อสำคัญคือการที่คุณจะได้เงินเนี่ย ไม่ใช่คุณอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีอย่างเดียวนะ คุณ จะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ทัน ในช่วง หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ด้วยนะครับ ดังนั้น มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลผ่านแอปทางรัฐได้สำเร็จ นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนทันภายในกำหนดเวลาด้วย นะถ้าเกิดว่าอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีแต่ไม่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐก็จะไม่ได้นะครับจะต้อง ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยถึงจะได้ครับ นี่คือข้อที่สาม แล้วหลายคนอาจจะสอบถามแล้ว อายุมากกว่านี้ล่ะอายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบเก้า ล่ะครับ อายุนั้นก็เป็นเฟสต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยอาจจะมานำเสนอให้กับทุกท่านนะอาจจะได้ไล่ๆกันก็ได้นะในเฟสต่อไปตรงนั้นนะอ่าอันนี้คือข้อที่สามสำหรับคนที่จะได้ตรงนี้ เฟสสาม ข้อที่สี่ครับคือไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษีสองห้าหกโดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูล มีรายได้ปีภาษีสองห้าหกไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทหรือง่ายๆครับก็คือ ตลอดรายได้ทั้งปีเนี่ย เอา แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับตลอดทั้งปีเลย มาหารสิบสองนะ จะเท่ากับว่าเดือนละ เจ็ดหมื่น หากรายได้ของคุณเนี่ย นะไม่ใช่ เดือนละ เจ็ดหมื่น คือน้อยกว่าเดือนละ เจ็ดหมื่น เนี่ยก็จะยังไม่ได้ตรงนี้นะครับจะต้อง มีรายได้ที่ มากกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น อาจจะเดือนละ ห้าหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แบบนี้ ก็ได้แน่นอน หรือว่าบางเดือนคุณอาจจะได้ เจ็ดหมื่น ก็จริงนะอาจจะได้มากกว่า เจ็ดหมื่น อาจจะได้แสนหนึ่ง สองแสนเลยแต่ในตลอดทั้งปีเนี่ย เฉลี่ยกันแล้วนะครับไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทก็ผ่านเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นตามนี้ครับสำหรับ วัยรุ่นวัยเรียนที่ได้ทำงานตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ แล้วทำงานเนี่ยบางคนมีรายได้แบบนี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นก็ต้องดูครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีก็จะไม่ได้นี่ข้อสี่ ต่อไปข้อที่ห้าครับเงินฝาก ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์กับสถาบันการเงินเฉพาะกิจณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ด รวมกันเกิน ห้าแสน บาทครับโดยการตรวจสอบเงินฝากจำนวนหกประเภทครับ คือเงินฝากนี่เนี่ยเขาจะดูหกประเภทนี้ครับว่ามันเกิน ห้าแสน หรือเปล่าถ้าเกิน ห้าแสน ก็จะไม่ผ่านถ้าไม่เกิน ห้าแสน ผ่านครับ หกประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งคือเงินฝากกระแสรายวัน สองคือเงินฝากออมทรัพย์สามเงินฝากประจำสี่บัตรเงินฝากห้าใบรับฝากเงิน หกผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกับข้อ หนึ่งถึงห้า โดยเงินฝากให้หมายถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้น และไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วมมีเงินฝากกับธนาคารณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับอ่าอันนี้ก็คือ ข้อตรงนี้ ข้อนี้เนี่ย คือคุณจะต้องไปเช็คครับว่าในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเอาสมุดบัญชีที่คุณมีทั้งหมดนะไปเช็คเลย แล้วไปดูครับว่าในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ย คุณมีเงินฝากเท่าไหร่ ถ้าเกิดเอาทุกบัญชีมารวมกันนะครับเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน คือผ่านหมด แต่ถ้าเงินฝากมีการเกิน ห้าแสน ครับตรงนี้จะยังไม่ผ่านนะครับก็ให้คุณรีบไปทำการแก้ไข นะครับจริงๆทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ทันละแต่ว่ามันเลยไปแล้วเวลาที่ จะไม่สามารถย้ายเงินได้นะครับตรงนี้รัฐเขาตรวจ ไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่า คุณก็สามารถตรวจสอบได้ครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าบางทีเงินมันยังไงก็ไม่ถึงนะครับ ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ในกรณีที่ไม่ผ่านได้นะครับ ตรงนี้ แต่ไงแล้วก็ต้องตรวจสอบก่อนรอบแรกอยู่ดีครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้เกิน ห้าแสน อ่าอันนี้คือเงินฝากนะครับรายได้เมื่อกี้ แปดแสนสี่หมื่น บาทข้อนี้คือเงินฝากถ้าคุณมีเงินฝากเกิน ห้าแสน นะก็จะไม่ผ่านนะครับโอเคนี่ข้อที่ห้าครับ เงินฝากทุกบัญชีรวมกันต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท คือกรณีเนี่ยผมเข้าใจแล้ววัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยบางทีเขามีแต๊ะเอีย หรือมีเงินที่ได้สำหรับคนจีนนะหรืออาจจะมีเงินเก็บที่พ่อแม่เก็บไว้ตั้งแต่วัยเด็กนะครับให้คุณแล้วมันเกินก็จะไม่ได้นะ ข้อห้า ต่อไปข้อที่หกครับต้องไม่อยู่ในสามกลุ่มคนนี้ครับก็คือกลุ่มข้อที่หนึ่งคือกลุ่มผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำข้อที่สองคือผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการของภาครัฐ ข้อที่สามคือผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการการอื่นของรัฐนะครับ ข้อที่หนึ่งก็ตรงตัวเลยผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะ ข้อที่สองครับคือผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนจากภาครัฐเนี่ยอันนี้คือคนที่ โดนเรียกเงินคืนครับไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งโครงการที่ผ่านมาโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลายๆคนนะครับไปแลกเงินสดแล้วทำให้รัฐตรวจเจอเนี่ยก็ทำให้ถูกระงับสิทธิ์ ในกรณีนี้โดนกันเยอะนะครับถ้าเกิดว่าคุณถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกเงินคืนจากแบบนี้เนี่ย ก็ หมายความว่า คุณเนี่ย โดนระงับสิทธิ์ไปนะครับพอคุณโดนระงับสิทธิ์ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณเนี่ย ต้องไปยื่นอุทธรณ์นะครับเพื่อบอกว่าคุณไม่ได้ทำผิดกรณีที่ไม่ได้ทำผิดจริงนะครับแต่ถ้าทำผิดจริงก็จะโดนระงับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้วก็จะทำให้อย่างเช่นสมมติคนโดนระงับโครงการคนละครึ่ง โดนโครงการ ที่ผ่านมาครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สมมติว่าโดนนะคุณก็จะโดนระงับโครงการเงินดิจิตอลตรงนี้ด้วย ดังนั้นข้อสองตรงนี้ต้องระวังครับผู้ถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกคืนจากภาครัฐ ก็จะไม่ได้เงินแล้วก็ข้อที่สามครับ ผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการของภาครัฐเนี่ย ก็จะโดนเหมือนกัน ดังนั้น หากคุณฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการของภาครัฐครับ ก็จะโดนนะครับไม่ว่าจะเขาห้ามแลกเงินสดแต่คุณไปแลกเงินสดอย่างนี้รัฐตรวจเจอก็จะโดนครับ นี่ก็คือหกข้อนะถ้าเกิดหกข้อนี้นะครับคุณผ่านหมดเลยนะครับ เป็นไปตามหกข้อนี้ครบทุกข้อ คุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับซึ่งการได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสสามเนี่ยจะได้เป็นรูปแบบของเงินดิจิตอลนะวิธีการใช้เงินดิจิตอลเนี่ยเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีนะแต่ในคลิปนี้นะให้คุณรู้ครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีหกข้อนี้ครบคุณได้แน่นอนนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณไม่มีข้อใดข้อหนึ่งเช่นอายุคุณยังไม่ถึง ไม่ใช่ สิบหก ยี่สิบ ก็รอเฟสต่อไปซึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับมีอะไรสงสัยพิมพ์มาพูดคุยสอบถามใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้